ครับ โกยใหญ่ครับโกยใหญ่ โกย โกยหาอะไรไม่รู้ เต็มที่ ครับ หลังจากเดินตามพ่องุนง่านงุนง่านไม่มีอะไร พ่อไม่สนใจก็ ไปโกยต่อครับเอาให้เต็มที่ครับวันนี้ บุญโต บุญโต บุญโตหาอะไรลูก บุญโต บุญโตหาอะไร หนูหาอะไร
หาหอยพ่อหาหอย หอยคอยหายหาหอย
เออมึงมาฝังไว้เมื่อไหร่วะหอยมึงเนี่ย เออ เต็มที่เลยลูกเอ้ยอ่ะ พ่อไม่กวนละ จัดเต็มไปเลยวันนี้ เอาเต็มที่ ครับ หลังจากโกยเสร็จครับ สภาพ อย่างที่เห็นครับ หลังจากโกยเสร็จ เห็นมองดูนกต่อครับ นกบินเรียกบักโตมึงเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังกับบักโต นกกวนเรียก ครับ หลุม ครับนอนขี้เลนต่อ สุดยอดครับบุญโตวันนี้ เห็นหอยไหมลูกเห็นหอยไหม
บ่เห็นนี่พ่อบ่เห็นหอยคอยหายหาบ่เห็น
เออหาไม่เห็นจะทำยังไงเนี่ย
ให้แม่ซื้อหอยมาให้ข่อยใหม่เด้อข่อยจะมาฝังใหม่ มื้ออื่นข่อยจะมาขุดต่อ
เออดีไว้มึงนี่ ไม่ขุดแล้วใช่ไหม ไอ้ไม่ขุดหลุมไม่ใหญ่ไว้จะได้ฝังไปเลย ฮะ จะได้ฝังบุญโตพร้อมไปเลยนะลูก เออสภาพดูไม่ได้เลยเว้ย ดู เละ สุดยอดบุญโต นอนข้างนอกนะวันนี้นะ โอเค รู้เรื่อง กระเบื้องร้าว ไม่สนใจครับหลังจากโคเซก็ตาก็เริ่มง่วงนอน จะหลับแหล่ไม่หลับแหล่ครับ แม่ก็ไม่ให้เข้าบ้าน หลังจากที่ เล่นได้ สักพักใหญ่ๆครับ โอ้ หลับคาหลุม เรียบร้อยครับหมดสภาพ เละตุ้มเป๊ะครับวันนี้ ไม่อยากจะดูเลยครับเย็นนี้ ต้องอาบน้ำอีกตามเคย สุดยอดครับ สมกับคำว่าบุญโต หมาดื้อครับที่ตั้งให้สุดยอดจริงๆครับ